มือใหม่นะคะ ไม่รู้จะทำวิดีโออะไรดี วันนี้มีเทคนิคดีๆมาบอกค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ วิดีโอนั้นก็คือวิดีโอที่คุณประทับใจสินค้าของคุณยังไงนะคะ โดยที่ต้องแบ่งปันและเล่าเป็นในมุมลูกค้านะคะ ว่าคุณเองอ่ะก็เคยประสบปัญหาแบบนี้มาก่อน และเคยหาวิธีแก้แบบนี้แบบนี้แบบนี้มาก่อน แล้วคุณก็ไม่ได้พบคำตอบจนคุณมาเจอสินค้าของคุณแล้ว คุณก็ใช้สินค้าอย่างตั้งใจนะคะ และผลลัพธ์ก็คือดีจนคุณประทับใจแล้วคุณก็มาทำตลาดถูกไหมคะ ดังนั้นเองเรื่องราวง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ จะเป็นเรื่องราวที่พร้อมจะดึงดูดนะคะ แล้วก็พร้อมหาคนที่ใช่ แล้วก็มีปัญหาตรงกับคุณนะคะ เวลาพูดคุยกันเรื่องเดียวกันเนี่ยมันมากกว่านะ ถูกไหมดังนั้นเองเนี่ยวิดีโอที่คุณจะต้องฝึกทำแล้วก็เรื่องที่คุณจะต้องฝึกแชร์นะคะ ก็คือเรื่องนี้เลย อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ เพราะว่าจอยรินใช้แล้ว work มากๆเลยค่ะ เลยเอามาแบ่งปันกันนะคะ